ใครเป็นพรีเมียมบ้างไปฟังผมไปพรีเมียมอ่ะ
แจ็ค แจ็คแจ็ค
อ่ะฮะ
อยู่เซิร์ฟละ
เติมสอง
คนเยอะป่ะพวกเรา
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ของกูแม่งโง่มั่วไปหมดเลยที่ของกูหายหมดเลย
ไม่ไม่ได้ของคืนแล้วแย่ปล่อยมันรีไปเลยเฮ้ยรำคาญ
เฮ้ยใครยิงดาวเขียวแตกเฮ้ยดาวขาว
แตกสองแตกสอง
ไปสวยสวย ผมช่วยยิงอ่ะนะแจ็ค
อยู่ในป่าอยู่ข้างบ้านนะ
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ เฮ้ยมีคนเกิด
อยู่ข้างบ้าน ข้างบ้านนะเฮ้ย ข้างบ้านตรงไปป่าอะ หลังบ้านอะ
ในป่าอะไรพี่ในป่าบ้านสอง มันหนึ่งคู่อ่ะ
เร็วเร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไงเห็นปะ ยิงยิง
บานอะไรอยู่นั่นอ่ะ
สวยสวย
ก็ของก็บ้างกันแหละ
เฮ้ยมาเก็บของดิ
ไปต้องหินดำว่ะ
เกือบคุมได้นะ ไม่ใครเกิดวะ
โอ้ยหัวแตก
เป็นเนาะ
ตรงหินด
มึงจะลูดมันเลย
ผมไม่รู้จักเนี่ยตอนนี้เพิ่งมาเล่นเนี่ยไอ้
ำทำคลิปเสร็จแล้วส่งมาให้กูดูนะ โอเคปะ
โอเค
เออกูไปดีกว่าว่ะไปเล่นพรีเมียมดีกว่า
แจ๊คแจ๊คทำคลิปอยู่เหรอ
อันดูอันดู
ฮะ
แตกสอง
เดี๋ยว
สวยเว้ย
ตรงนั้นอีกอะล่างเขา
คุมได้ยังคุมได้ยัง
เคลียร์คนเคลียร์คน
เออผมได้แล้ว ลงมาดิ
อยู่ในป่าอยู่ในป่าช่วยหน่อย
เอ้ยผมผมผมไม่เล่นพรีเมียมอ่ะเด้อ
โอ้ยเกิดเยอะเลยเกิดตรงนั้นตรงบ้านน่ะตรงบ้านไหนไม่รู้อ่ะ
บ้านไหนบ้านไหน
เดี๋ยวถามว่านะไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
บ้าน หลังบ้านสองชั้นอ่ะหลังบ้านสูงๆอ่ะเออนั่นตรงตรงนั้นอ่ะ
ไหว
เพื่อนที่ดูดของเนี่ย มันเกิดตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมาหาคนหนึ่งดิ
เฮ้ยเป็นกู เฮ้ยกูแดงเฮ้ย กูแดง
ผมไปฟาร์มซอมบี้ดีกว่าไปฟาร์มพรีเมียมดีกว่า
เฮ้ยตรงบ้านอ่ะ อ่า โอ้มีคนเกิดมาอีกโอ้ ในรถในรถ
ในรถตัวหนึ่งในรถตัวหนึ่งยิงหน่อย
เดี๋ยวยิง
แตกหนึ่ง
เฮ้ยผมไม่เห็นมันว่ะในรถ
หลังบ้านแตกแล้วหลังบ้านแตกแล้ว
ในในรถหมอบอยู่ในรถหมอบ
เฮ้ยวีเอสเกิด ไหนวะ
แตกแตกในรถแตก
ดันมาอีกดันมาหาอีก
เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนมา
เฮ้ย
มีคนมา มีคนมีคน
หลังก็เต็มหลังก็เต็มไปดันหลังดันหลังไว้ข้างหลังเต็ม
ในบ้านตัวหนึ่งนะยศกระเป๋าไม่มีของผมไม่ยิง
ข้างหลังมาข้างหลังมา หลังเยอะหลังเยอะ
โอ้ เล่นไม่เป็นวะ
ระวังนะ
โหแม่งแหลกไอ้เหี้ย
บ้านบ้านอะไรไม่รู้อะหาเอาเองอะมีหลายบ้าน
โอ้
โอ้ย อย่าลงไปล่างเขาดิครับ
เพื่อนเพื่อนทางนี้เยอะทางนี้เยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยยิง
ในบ้านในบ้านตัวหนึ่ง
แตกในบ้านแตกในบ้านแตก
ในบ้านตัวหนึ่ง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เออ ไปตรงหลังบ้านเกิดมาอีกโอ้
เฮ้ยโอ้โหหลังเต็มเลยวะ
ใช่ใช่ใช่
แตกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
แอคระวังหลังเข้า
เออใครใครอยู่หลังชาร์จแม่งนี่
แจ็คตรงไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
ตรงไหนครับตรงไหนตรงไหน
อยู่หลังเต็มเลยข้างหลังอะเออดันมาทางนั้นแหละ ใครอยู่หลังอะดันมา
ไปกูถามว่าเซิร์ฟไหนเว้ย
เซิร์ฟสองเซิร์ฟสอง
รถสอง
อ่า
รถบัสมาดันมารถบัสหนึ่งตัวแล้ว แตกแตกรถบัสแตก
แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
หน้างาน
เดี๋ยวหลังเคลียร์หลังเคลียร์ไหมมาเลยมาเลย
โอ้ย คนนั้นดันไปทำเหี้ยอะไรนู่นนะ มันคุมให้ผมมา เข้าแต่ เฮ้ย
โอ้แม่ง แตกหนึ่ง
ดันมาหลังหน่อยพี่
แตกหนึ่งในป่า